เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งคือว่าด้วยเรื่องของอายุประธานศาลรัฐธรรมนูญซึ่ง กำลังนำไปสู่เรื่องของ Deadlock ครับ
เป็น Deadlock ที่ทำให้ศาลรัฐธรรมนูญทำงานไม่ได้เพราะตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยครับแบ่งออกเป็นสองฟาก
ครับ
สองฝากเลยชัดเจน
สองฟากในการวินิจฉัยหรือความคิดเห็นต่าง ทีนี้มันทำให้ทำงานไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ องค์ประชุมเนี่ยถ้าประธานนั่งอยู่จะไม่ครบองค์ประชุม
ครับ
ถ้าประธานนั่งอยู่
คนอื่นนะ
คนอื่น4คนน่ะ
<laughs>
ไม่ร่วมสังฆกรรมในการประชุมแน่นอน
โอ้โหแบบนั้นเลย
จะมีปฏิบัติการ walk out แน่นอนเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
เพราะคนทำหน้าที่ประธานมันขาดคุณสมบัติไงใช่
คือตอนนี้4คนน่ะคิดว่าเนี่ยคุณวรวิทย์กังศศิเทียมประธานศาลรัฐธรรมนูญมีอายุครบ
คือมีข้อกังขาว่างั้นเถอะเขาเกิดวันที่1
70 ปีแล้ว
มีนา
คือ ตอนนี้ไม่ใช่ข้อกังขา4คนเนี่ยแสดงความเห็นชัดเจนแล้วว่าหมด
2495
เออ
นะคุณสมบัติการเป็นตุลาการ
คุณสมบัติเนี่ย จะยึดตามปี 2550 หรือยึดตามปี 2560
ไม่ว่ายึดตามปีไหนก็หมด
ถูกต้อง
มันหมดเพราะว่ารัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยมีวาระ 9 ปี
ครับ
หรืออายุ 70 ปีขึ้นกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาก่อน
ครับแต่ตอนนี้คุณวรวิทย์ก็พยายามชี้แจงในหน้าสื่อหรือทำจดหมาย
ครับ
บอกว่าไม่หมด
เนี่ย70 ปีถึงก่อนวาระ 9 ปี ตอนนี้ปัญหาของเขา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเพราะว่าจะเอาว่ารัฐธรรมนูญปี60บอกได้อยู่ถึงอายุ75
จะเอาเท่าไหร่ เห็นไหมนี่คือปมครับความขัดแย้งครับ
ครับ
และปมความขัดแย้งนี้แหละนำมาซึ่ง นี่
สองขั้วเหรอ
ในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจึงแบ่งเป็นสองขั้ว
นี่
ขั้วหนึ่งฝั่งโน้น
ครบแล้ว
คุณอุดม อาจารย์ทวีเกียรติ
อืม
คุณจิรนิติ
อาจารย์นครินทร์
อาจารย์นครินทร์นี่ขั้วหนึ่งอีกขั้วหนึ่งทางนี้4-4 เลย
ฝั่งนี้มองว่าประธานศาลรัฐธรรมนูญครบวาระแล้วตั้งแต่วันที่ 1ประธานตรง
และประธานอยู่ตรงกลาง
ประธาน
กลางสิ
ถ้าประธานยังทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุม แล้วจะพิจารณากันยังไงอ่ะ
ถ้าประธานเป็นประธานที่ประชุมในการประชุมเนี่ยนะวันที่30เนี่ยอีกครั้งเนี่ย
ใช่
ฝั่งนี้จะเข้าไหม
มันเคยเกิดปรากฏการณ์แล้วในสัปดาห์ที่แล้ววันที่ 16
อ๋อ16 มีนา
16 ประชุมไม่ได้
มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันมีวาระเข้า10 วาระใช่ไหม
10
พิจารณา ปรากฏว่า4คนนี้บอกว่าถ้าประธานอยู่ในที่ประชุม
ครับ
ผมไม่ร่วมประชุม
โอ้ไม่ร่วมประชุมก็ไม่ครบองค์ประชุมดิเพราะมันต้อง7หรือเปล่า
ไม่ครบเพราะ รัฐธรรมนูญบอกว่าองค์ประชุมของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ใช่แค่กึ่งหนึ่งนะกำหนดไว้ชัดเจน
เท่าไหร่
ว่าจะต้องไม่น้อยกว่า7คน
อ๋อจำนวนนั้นเลยนะใน 9นะ
ครับ ใน9คนต้อง7คนใช้เสียงแบบ majority ในการประชุม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าประธานไม่อยู่คนเดียวประชุมได้
ครับเพราะว่า การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเขาถือว่าเป็นคำตัดสินที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
ศักดิ์สิทธิ์ยังไงมันบังคับใช้กับทุกองค์กร
อืม
เพราะฉะนั้นองค์ประชุมต้องมีอะไรจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมมากเป็นพิเศษคือเกิน
เออ
75%
อ่ะพี่โอแล้วที่สี่ท่าน
สี่คนน่ะ
ที่ยื่นไปเนี่ย
สี่คนทำหนังสือยื่นไปที่ประธาน
เลขาไหม
หรือว่าคณะกรรมการสรรหาผ่านกระบวนการตามขั้นตอนไปให้พิจารณาว่าตกลง
ครับ
ตีความ
ประธานหมดอายุหรือยัง
ข้อแรกว่าไงพี่โอ
เหตุผลเพราะว่า กฎหมายเนี่ยมันบัญญัติไว้ว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพ้นจากตำแหน่งเมื่อขาดคุณสมบัติ
ครับ อืม
ตามมาตรา 201 หรือลักษณะต้องห้ามตาม 202 วงเล็บหนึ่งเขาบอกว่าเป็นพี่วีเป็น
ครับ เป็นหรือ
หรือเคยเป็น
เคยเป็นหรือเคยเป็น
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระใด
ความหมายตรงนี้คือ
แสดงว่าผู้ใดเนี่ยเคยเป็นตุลาการมาก่อนรัฐธรรมนูญปี 60 บังคับใช้เนี่ย
อืม
จะมีลักษณะต้องห้ามและพ้นตำแหน่งทันที
เออ ใช่ไหม
นี่แหละเป็นปัญหาจึงให้ตุลาการ
ต่อไป
รัฐธรรมนูญมาตรา 273 อีก วรรคหนึ่งบัญญัติไว้อีกว่าให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งดำรงตำแหน่งอยู่ก่อน วันประกาศรัฐธรรมนูญนี้อยู่ในตำแหน่งต่อไปนะ
ก็คือบทเฉพาะการ
ใช่นี่คือตุลาการนะ
ถูกต้อง
คือตุลาการที่มาจากการสรรหาตามรัฐธรรมนูญปี 50
50เนี่ย
โอเคทีนี้ปมมันอยู่
มีบทเฉพาะการในรัฐธรรมนูญปี 60 บอกว่าให้อยู่ต่อได้เลย
ก็เหมือนกับตำแหน่งนายกอ่ะ เหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เหมือนกัน
คุณอยู่ต่อไปได้นะตัวแรก
ครับ แล้วต่อแล้วไม่นับอายุต่อเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
แต่เมื่อมีพรป.ประกอบว่าด้วยเรื่องวิธีพิจารณาของรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องจัดทำขึ้นตามมาตรา
ครับ
267 เนี่ย
คือกฎหมายลูกจะทำตามปีจามาตรา 267
ครับ
การดำรงตำแหน่งต่อไปเพียงใดให้เป็นไปตามพรบที่จัดตั้งขึ้นนั้น
ก็คือตามกฎหมายลูก
ใช่
ครับ
กฎหมายลูก
ทีนี้ ไอ้พรปเนี่ยมันระบุไว้เลย
ครับ
นะไอ้การพ้นตำแหน่งของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญปี 50 หรือพรปที่กำหนดหรือกฎหมายเกี่ยวข้อง
อ้าวก็ใกล้ย้อนกลับไปใช้ปี 50 ซึ่งเป็นที่มาของตุลาการ
นี่แหละครับ
เก่า
ปี 50กำหนดว่าไง
ทีนี้ รัฐธรรมนูญปี 50 กำหนดไว้ 9 ปี พ้นตำแหน่งเมื่ออายุ70 ปี
70
โอ้โหนี่ยอมเยอะ
คราวนี้พี่ช้างนี่ 50 นะพูดง่ายๆคือตุลาการนั้นครองมาได้ตามนี้เลย
ตามนี้เลยมายาวเลย
ครับ
แต่พอรัฐธรรมนูญปี 60 มาตรา 207 เนี่ย 7 ปี 208 อีก 75 ปีต่ออายุได้
ก็คุณวรวิทย์เขาก็ชี้แจง
อยากได้ตรงนั้นนะอยากได้ตรงนั้น
บอกว่าเนี่ยผมก็ยังเป็นไม่ครบ9ปีเลย
ตามนู้นตามนู้น
นี่แหละเกิดปัญหาคุณวรวิทย์ดำรงสองสถานะ
ครับ
รัฐธรรมนูญปีมาตรา 60 เขากำหนดระหว่าง
ครับ
ประธานศาลรัฐธรรมนูญกับตุลาการไว้
เดี๋ยวเอาต่อไปสิ่งที่ยื่นจดหมายไป
สิ่งที่ยื่นต่อไปอีกเขาระบุว่า การที่พรปว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญปี 2561 เนี่ยนะ วรรคหนึ่งเขาประกาศว่า บัญญัติให้ประธานศาลรัฐธรรมนูญและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ซึ่งดำรงตำแหน่งยังไม่ครบในปี 2550 เนี่ยนะตามเดิมนะ ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อน
ใช่ใช่ใช่
ที่พรปบังคับใช้นะ
ก็ เขาก็ดำรงตำแหน่งมาอยู่ต่อ
ทีนี้
เดี๋ยวว่าไป
ในพรปเนี่ย มันกำหนดให้พ้นตำแหน่งได้ถ้าขาดคุณสมบัติ
ก็ตอนนี้ผมยังไม่ขาด
นี่
เพราะผมยังไม่ครบ9 ปี
ปัญหามันมีอยู่ว่า
ปัญหามีว่าไง
คุณวรวิทย์เนี่ย
นี่
ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญเมื่อไหร่
1 เมษายน 63
1 เมษายน 63 ตรงนี้น่าสนใจครับ
นี่พี่วี มันเป็นวันหลังจากที่พรปว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญบังคับใช้หรือยัง
บังคับใช้แล้ว
บังคับใช้แล้ว
คุณวรวิทย์ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญโดยอาศัยพรปปี 61
แล้ว61ว่าไง
พอเป็นแบบนี้ 61 บอกว่า
ทำให้
ทำให้วรวิทย์ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ เพราะ เขาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมาก่อน
ออกก่อนปี61
ก็ใช้ปี 61 มาบอกห้ามเป็นตุลาการเป็นหรือเคยเป็น
ใช่
พอเข้ามา ได้ตำแหน่งเมื่อปี ไหนนะปี 63 อาศัยพรปเขาจึงบอกว่าตำแหน่งคุณวรวิทย์จบแล้ว
ปี 63 ไม่คุณวรวิทย์บอกผมไม่จบผมยังไม่ถึง9 ปี
คุณวรวิทย์เนี่ย
ไอ้จบตรงนี้ไอ้จบอ่ะ
อายุ70 ปีแล้ว
ถูกต้อง
เมื่อ1 มีนาที่ผ่านมา
ครับ
พออาศัยพรปตรงนี้มาบังคับใช้เนี่ยนะ ก็ได้รับการลองสิทธิ์มาจากรัฐธรรมนูญปี 50 แล้ว
ก็คือได้รับต่อเนื่องตามบทเฉพาะการ
ครับ ต่อเนื่องเลย
แต่สิทธิ์นั้นน่ะไม่ได้ให้คุณวรวิทย์เนี่ยขยายสิทธิ์ตามสิทธิ์เดิมเพิ่มมาแต่อย่างใดหรอกเพราะพรปมันกั้นไว้อยู่
ไม่เป็นไรเพราะรัฐธรรมนูญใหญ่กว่าพรบ
นี่ไงคุณวรวิทย์เนี่ย จึงทำเรื่องหนังสือแจ้งกลับไปที่ประธานคณะกรรมการสรรหา
นี่เลยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไปดูคุณวรวิทย์ทำหนังสือแย้งไปยังไงครับ
ครับ นี่ครับพี่โอ
คุณวรวิทย์บอกว่าไง คุณวรวิทย์
คุณวรวิทย์ชี้แจงไปบอกว่า นายวรวิทย์เนี่ยตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยเกี่ยวกับวาระการดำรงตำแหน่งนั้นอ่ะ ผมดำรงตำแหน่งต่อเนื่องจนถึงรัฐธรรมนูญปี 60 เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมาโดยตลอดและต่อเนื่อง ตั้งแต่ได้รับโปรดเกล้าให้เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 9 กันยายน 57 จนถึงปัจจุบัน
แน่นอนไม่เคยลาออก
และได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญตามหลักเกณฑ์
ครับ
ขั้นตอนกฎหมายที่บัญญัติไม่มีกรณีใดที่ต้องพ้นตำแหน่ง ไม่มีเลยจึงไม่อาจกล่าวได้ว่าเป็นหรือเคยเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอันเป็นลักษณะต้องห้ามแต่อย่างใด
โอ้โห
แล้วบอกว่า
ปมใหญ่
ตัวเองเนี่ยต้องพ้นตำแหน่งวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ 9 กันยา 2506
66 ก็อีกปีกว่า
66
อันนี้คือหนังสือ
แล้วทำไมต้องมาไล่กัน
ที่ทำแย้งไป
เพราะเป็นหรือเคยเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อ้าว ที่คุณวรวิทย์อ้างเนี่ยไปดูตรงนี้จะทราบที่คุณวรวิทย์อ้างเนี่ยอ้างตามกฎหมายลูกประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ
79 เมื่อกี้พี่โอพี่ช้างเล่าให้ฟังแล้วว่าหัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นตุลาการมาตั้งแต่ก่อนปี 57 คสช.แต่งตั้งอะไรแล้วแต่เนี่ย
ครับ กันยา57
ถ้ายังเป็นต่อเนี่ยเป็นมาได้เรื่อยจนครบเทอมเลยนะ
ครับ
9 ปี 9 ปีเลยบทเฉพาะกาลนี้มันให้สิทธิ์ไว้ให้ตั๋วเนี่ยตั๋วหนึ่งใบเนี่ยคุณยืนเดินไปทุกยาว
เดินยาว
ยาวเลย
เดินยาวนะตัวเนี้ยยาว
แต่หัวใจจุดพลิกผันที่ศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ4ท่านไม่เห็นด้วยเนื่องจากว่า วันที่ 1 เมษายน 2563คุณวรวิทย์ได้รับการโปรดเกล้าเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญเพราะนั้นสิทธิ์ของบทเฉพาะกาลที่คุณวรวิทย์จะอ้างว่าหมด
63 เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญ หมดไป อ๋อ
ตั้งแต่วันนั้นแล้ว หมดตั้งแต่วันนั้นแล้วครับ
พี่ช้างดูอันนี้ไหน
นี่บทเฉพาะกาลนะ
นี่คือบทบัญญัตินะ ให้ประธานศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญดำรงตำแหน่งที่ยังไม่ครบเนี่ย
ทำไมตุลาการ4คนต้องสนใจผมสนใจอย่างเดียว
ครับ
ผมอยู่ไม่ครบ9ปี
นี่แหละเพราะคุณอยากอยู่9 ปีเขาบอกว่าคนดำรงตำแหน่งต่อไปได้
นี่
อยู่ในวันก่อนที่พรปนี้ใช้บังคับ
เท่านั้น
แต่พรปนี้ใช้บังคับตั้งคุณเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญเสร็จ
ปี 63คือถ้าคุณวรวิทย์ไม่ได้เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
คุณจะได้อีกไหมคุณได้2 ตั๋วสิ
คุณวรวิทย์มีโอกาสมากนะ
อยู่ยาว
ที่จะอยู่ได้ยาวจนครบ9ปี
ครบ9 ปี
และ 75เลย
คือ สังเกตหนังสือที่คุณวรวิทย์ทำถึง
ใช่
ชี้แจงนี่นะก็คือหนึ่ง
เนี่ย
ฉันยังไม่ครบ9ปี
ก็ใช่ไง
นะ
ใช่
แล้วก็ส่วนอายุ70ฉันไม่พูดถึง
ฉันไม่พูดถึง
เพราะ 9ปีอ้างบทเฉพาะกาลที่คุ้มครองไว้ไง
ใช่แต่ว่า
นี่
ฉันไม่ขอพูดถึงฉันขอใช้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญเก่า
เนี่ยรับตำแหน่งมา9 ปี
ครับ
แต่ว่าโทษของรัฐธรรมนูญเก่าที่บอกว่าอายุเกิน70ฉันไม่
ที
เพราะบทเฉพาะกาล
เอา
นี้นะพี่ช้าง
บทเฉพาะการ79เนี่ยเขาบอกให้อยู่จนครบวาระไง
ถูกแต่การดำรงตำแหน่งประธานเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
นับใหม่นับใหม่
คุณใช้พรปตามรัฐธรรมนูญปี 60 เพราะฉะนั้นคุณต้องนับตรงนี้
โอ้โห
ก็ตอนนี้
ประเด็นเนี่ยพี่ช้างอยู่ตรงนี้
ครับ
ตอนนี้ที่เราบอกว่า Deadlock นะคืออะไร คือศาลรัฐธรรมนูญทำงานไม่ได้ครับ
ครับ
ครับ
นี่วันพุธหน้าวันที่เท่าไหร่นะ
30
30 คือ
30จะมีการประชุมศาลรัฐธรรมนูญ
พี่โอมันจะทำดานได้ยังไงมันแบ่งออกเป็น2ซีกถ้าซีกหนึ่งดึงดันซีกอีกซีกหนึ่งก็ไม่เข้าประชุม
นี่ไง
ถูก
30นี้จะประชุมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เป็นวาระการประชุมเพื่อพิจารณาวาระต่างๆที่ค้างมาประชุม
ครับ
ก็โดยเฉพาะวาระวันที่16ที่ไม่ได้พิจารณาเลย
ไม่ได้ เนี่ยผมไล่ให้ดูนะ ถามว่าเรื่องอะไรบ้างได้ความมาสรุปสั้นๆเรื่องที่ประธานสภาผู้แทนขอให้คำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของสสเนี่ยหมดไปหรือไม่ไอ้นี่ค้างต่อไป
ค้าง
พรกฉุกเฉิน
เรื่องที่มีคนร้องว่าประกาศคสช.เนี่ย
นี่เพียบเลย
เรื่องการให้ความร่วมมือและเผยแพร่ต่อสื่อมวลชนเนี่ยมันขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่
เพียบเลยว่า
เรื่องพรกฉุกเฉิน ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ เรื่องอะไรอีกเรื่องพรบเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนท้องถิ่นขัดหรือไม่
ท้องถิ่น เรื่องที่พี่
แม้แต่เรื่องของกรณีของคุณนี่
วิรัต
คุณวิรัต รัตนเศรษฐ์
คือเรื่องที่พี่โอยกมาค้างการพิจารณามันกระทบกับผลประโยชน์ของประชาชน
ถูกนี่มันถึงเป็น Deadlock ไง
ใช่
เพราะฉะนั้นวันที่ 30 ต้องมาดูอีกครั้งนึงว่าการประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะสามารถประชุมได้หรือไม่นี่เป็นปรากฏการณ์ Deadlock ที่น่าวิตกยิ่งครับ